Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียม เซอราโน่ พระรามสอง คอนโดมิเนียม เซอราโน่ พระรามสอง สัมผัสการออกแบบของงานสถาปัตยกรรมแนวคิดใหม่ที่ล้ำสมัย และสระว่ายน้ำสุดหรูคุณภาพของการออกแบบ และวัสดุตกแต่งระดับพรีเมียมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า และประโยชน์ใช้สอยที่คุ้มค่า ขนาดพื้นที่ สามสิบสองจุดสามสาม ตารางเมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังคอนโดมิเนียม เซอราโน่ พระรามสอง โดยเริ่มจากฝั่งตรงข้ามโลตัสพระรามสอง ขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนพระรามที่สองประมาณ สองจุดสี่ กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าซอย ห้าสิบสี่ แยก สี่ แล้วขับตรงไปอีกประมาณ เจ็ดร้อย เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.